ครับ สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ ชาวไร่ชาวสวนนะครับ ชาวเกษตรกรนะครับ ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ผมร้านสุรสิทธิ์แท็กเตอร์นะครับ วันนี้ก็มี L1 นะครับ 195 นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งลงมาเมื่อวานนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ พาชมนะครับ พาดูรอบๆคันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ แล้วก็ดูระบบ แรงดันไอนะครับ รถคันนี้นะครับใช้งานมา 717 771 ชั่วโมงนะครับ สภาพสวยนะครับนี่นะครับ สภาพ อันนี้สีเดิมๆนะครับ สภาพสีสันสวยงามนะครับ ครับดูสภาพเครื่องแห้งๆเลยนะครับ สภาพเครื่องแห้งๆเลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เครื่องดีนะครับ ไม่มีระบายนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ยางก็มีแตกลายงานนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ของรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกติดีนะครับนี่นะครับสภาพยางนะครับ นี่จะเป็น L1 195 นะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ 19 แรง 4 wheel นะฮะ ครับ อันนี้ก็เป็นระบบมอโลเมติกก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับ ครับ ภาพสวยๆเลยนะฮะ สภาพยางนะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์แบบนะครับ นะฮะปรับเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรใช้งานได้ปกติดีนะครับ ไฮดรอลิกดีนะฮะ สมบูรณ์นะครับ สวยงามนะครับท่านใดสนใจนะครับลองเข้ามาเลือกชมดูได้นะครับ อันนี้ PTO นะครับ PTO ก็จะมี 4 ระดับนะครับ โฟวินระบบ โฟวินก็จะมี ตัดเลี้ยว ตัดเพลาอัตโนมัตินะครับ slow ก็มี 4 ระดับนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle นะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับท่านใดสนใจนะครับลองเข้ามาเลือกชมดูได้นะครับ ร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อยู่ถนนพหลโยธินนะครับ เส้นตากฟ้าตาคีนะครับ เผื่อท่านใดสนใจลองเข้ามาเลือกชมดูได้นะครับ ห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ 700 เมตรนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาเลือกชมหรือว่ามาทดลองขับดูได้ครับ ร้านเราก็มีรถให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับนะฮะ มาทดลองขับด้วยตัวเองเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับอ้อโทษทีครับ ลืมบอกราคานะครับ คันนี้ราคา 170,000 บาทนะครับ 170,000 บาทนะครับ สวัสดีครับ